มาดีแล้วละเรื่องราว
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ นี่ก็ มาเล่นกับพ่อแบมนะครับ ตอนเช้านะครับ นี่คอกวัวพ่อแบม นะครับพ่อแบม
ครับ นอนด้วยกันครับเมื่อคืน
อ๋อมานอนเล่นกับพ่อแบมเพราะ
นอนด้วยกันนี่ฮะ
นอนคนเดียวมัน
เก็บที่นอนแล้วผมนอนอยู่ตรงนั้น <laughs> ยังทำไม่เสร็จครับเดี๋ยวจะกั้นห้องอยู่ กั้นห้องแล้วก็เทเป็นที่นั่งเล่น เวลา มีเพื่อนมาเล่นด้วยแบบนี้นะครับ มี FC มานั่งเล่นด้วย
เตรียม ต้มกาแฟกิน ก็เมื่อคืนนี้ก็ ออกมานอนเล่นกับพ่อแบมนะครับจนสว่าง เพราะว่านอนคนเดียวมัน
ต้มน้ำร้อนก่อน
ไม่มีเพื่อนคุยนะครับ ก็มาคุยเล่นกับพ่อแบมนี่แหละครับ
ต้มน้ำร้อนก่อน
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มานอนเล่นกับพ่อแบมครับ เพราะว่าพ่อแบมก็ นอนคนเดียว <laughs> เฝ้าวัวครับ แล้วก็มีรถไถด้วยนะครับเฝ้า แกจะมานอนประจำนะครับ บางครั้งถ้าผมว่างผมก็ออกมานอนกับพ่อแบมนี่ครับ ถ้าไปกรีดยางแล้วผมจะไม่ได้มานะครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศดีครับตอนเช้าครับ
บรรยากาศตอนเช้า
ครับ
วันนี้ผมมีลมนะครับ เมื่อก่อนมีลม
วันนี้อากาศเย็นนะครับ
เมื่อก่อนมีลมพัดนะ วันนี้เนี่ยโอ้ ไม่มีลมแล้วสงสัย ฝนเริ่มมาแล้วครับ ผมก็รออยู่ครับ ยังให้ฝนตกสัก ถ้าตกบ่แห้งก็ตกน้อยๆก็ได้ครับเพราะว่าสิรอให้หญ้าป่งนะครับหญ้าออก หญ้าให้งัวนะครับ
ฝนตกมาก็เตรียม ไถสวนปลูกมัน
ไถสวนปลูกมันแล้วมีงานแล้วครับ
<laughs> มีงานถ้ามีงานรับจ้างก็จะไปรับจ้างนะครับ
ตอนนี้อ้อกำลังซับขาดครับถ้าฝนตกมานี่ก็มีไส้อยู่ครับ เพราะว่าเอารถไปรับจ้างนะครับ มีรถไปรับจ้างก็ ถึงงานบ่หลายก็พอได้ใช้นะครับ
งั้น
พอได้ใช้หน่อยมีงานทำ
สิได้หาเช็ครถไว้อยู่นี่กะ สิเบิ่งน้ำมันเครื่องรถ เพราะว่ารถมันก็เก่านะหลายปีแล้ว
งานหล่อท่อหล่อเสาก็ให้ลูกชายแล้วครับ <laughs> ลูกชายก็งานบ่ค่อยหลายนะครับ งานบ่ค่อยหลาย เดือนนึงได้งานสักเทื่อนึง เล็กๆน้อยๆเทื่อนึงสองเทื่อนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เศรษฐกิจบ่ค่อยดีแน่ เมื่อก่อนก็พอได้อยู่ครับแรกๆเดี๋ยวนี้ลดน้อยถอยลงแล้ว
อืม
ผมก็เลยออกมาเลี้ยงงัวครับ ช่วยกันทำมาหากินกับลูก กับเมียครับ
ผมก็ออกมาเล่น
อ่า
ปรึกษา คุยสัพเพเหระกับพ่อแบมนะครับเพราะว่า
อืม
นอนคนเดียวก็มันนอนไม่ค่อยหลับนะครับ
<laughs> มืดตึ๊บอ่ะอยู่คนเดียว
มืด แบบมืดมนเลยนะครับก็เลย
อืม
ออกมาคุยเล่นกับพ่อแบมเพราะว่าพ่อแบมก็มานอนคนเดียวนะครับ ผมก็มานอนเล่นกับพ่อแบมก็ หลายครั้งแล้วนะครับ
ก็แนะนำให้ พ่อดิ้งนะครับขายของ <laughs> ขายของตอนนี้เริ่มขายบอกว่า
ครับ
ขายได้แล้วนิดนิดหน่อย
ครับ
ก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นละอีก
ได้น้อยดีกว่าไม่ได้เนาะได้วันละชิ้นสองชิ้นก็เอา
สักพัก
วันละ 10 บาท20
<laughs>
บาท
อืม
แต่วันนี้นะครับวันนี้ ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองครับผมจะขึ้นไลฟ์ขายอีกอยู่ครับ
อืม
จะเอาโทรศัพท์ไปให้ หลานตอบไลน์ให้นะครับก็เตรียมส่งของ วันจันทร์นะครับ FC คนไหนที่ F แล้วผมจะส่งของวันจันทร์ครับ
อืม
เพราะว่า มันต้องได้รวบรวมให้มันได้หลายชิ้นนะครับถึงจะไปส่งที่เตางอยนะครับจากบ้านมะนาวมาก็ไกลอยู่นะครับ เพราะว่าของก็เอาไว้ที่บ้านมะนาวนะครับของขายนะครับผมไม่ได้ถือมาด้วยนะครับ
มะนาวกับเต่างอยนี่ก็20กว่าโลเนาะ
แม่น
ไปกลับก็40เกือบ50 40กว่า
เมื่อวานนี้ก็ได้3 ชิ้นนะครับก็ว่าจะไปส่งพี่สะใภ้เลยว่าให้นู่นวันจันทร์ค่อยไปส่งแต่ว่า
อืม
เดี๋ยวผมขายอีกวันนี้ครับ เดี๋ยวผมไปส่งวันจันทร์ <laughs> อาจจะช้าหน่อยนะครับพ่อค้ามือใหม่นะครับ
อืม
แล้วก็แอดมินก็แอดมินมือใหม่แล้วก็ไม่อ่านคอมเมนต์ ที่ FC เม้นต์มาว่า
อ่านยังไม่เป็น
เอาตัว 2 ตัวเอาตัวนี้2ตัวนะครับเขายังอ่านไม่เป็น
อ่านยังไม่คล่อง
ครับไม่เหมือนหลานเขาไม่ว่างครับเมื่อวานนี้ แต่วันนี้นะหลานว่างครับ จะขึ้นไลฟ์อีกทีบ่ายสองนะครับ
บ่าย2 โมงเนาะ
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ออกจากพ่อแบมตอนเช้านี่ก็จะไปหยอดน้ำกรดแล้วก็ จะหาหุงหาอาหาร กินก่อนนะครับ
เกลือแพะอยู่บ่
ต้องให้อาหารแพะด้วยครับ
อ๋อเลี้ยงแพะตอนนี้มีแพะจากตัวละ
13 ตัวอยู่นู่นครับก็เอามาให้
อ๋อ 13 ตัว
ช่างวาเลี้ยงช่วยก็ 2-3 ตัวแล้วนะครับ
อืม 13 ตัว
ก็15 16ตัวแล้วครับ
ทั้งกรีดยางเลี้ยงแพะทั้งขายของโอ้
ครับ
<laughs> เดี๋ยวรวยๆแล้ว เดี๋ยวมีเงินรวยๆแล้ว
สาธุ
FC ช่วยอุดหนุนเนี่ยเด้อครับ
พึ่ง
อุดหนุนครับ
เดี๋ยวจะหาแบบ
อุดหนุนสินค้า
ใหม่สินค้าแบบใหม่มาขายเรื่อยๆครับเพราะว่า เดี๋ยว เพราะว่าผมก็ไม่มีรถด้วยครับต้องอาศัยเหมา หลานไปครับ ไปสกลวันนั้นก็
ตอนนี้ ต้องอาศัยหลานก่อนเนาะ
ใช่เติมน้ำมันให้เขา1,000ครับ ก็กำไร ก็อยู่ในนั้นแหละ <laughs> ค่าน้ำมันทั้งหมดแหละ
บวกลบ
<laughs> ดีกว่าไม่ได้สักบาทครับก็เหลือ 100 200ก็เอานะครับ
บวกลบคูณหารอยู่นั้น ค่ากับข้าวค่าเดินทางค่าซื้อของ <laughs> บวกลบในนั้นเลย
ผมก็มานอนเป็นเพื่อนกับพ่อแบมนะครับ ก็มานอนหลายครั้งแล้วก็
หลายคืนแล้วครับ <laughs> นอนเล่นด้วยกัน
บางทีก็ไม่ได้ออกมานะครับบางทีก็ไม่ได้ออกมาถ้าผมกรีดยางดึก เวลาหนาวผมไม่ได้ออกมา
นี่ครับบรรยากาศนอนไทยซึ่ง ยังก่อไม่เสร็จ ยังทำไม่เสร็จอยู่ครับ
ที่นอน ที่นอนพ่อแบมอยู่นู่นครับแต่ผมจะนอนเล่นตรงนี้ครับ
<laughs> ยังไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวขายยางก็ทำไปทีละนิดทีละนิดแหละครับ ซื้อปูนมาทีละถุงสองถุง100 บาท200 บาทแบบนี้แหละครับ แถวบ้านเราทำบ้านทำอะไรก็แบบนี้แหละครับได้เงินมาทีละ200 300ก็แบ่งทำครับ ซื้อปูนมาถุงหนึ่ง คราวหน้าก็ซื้ออิฐ ซื้ออิฐก็ก้อนละ6 บาท ถ้า100 ก้อนก็600ประมาณนี้แหละครับ พอขายยางได้ก็
ครับ
เอามาทำไปทีละนิดทีละนิดนะครับ
อืม
คงไม่เหมือนในคนในเมืองเนาะเสียใหญ่เขาทำทีเดียวเสร็จเลยสวยเลย
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ คลิปนี้คงทำไม่นานนะครับถ่าย บ้านช่างวานอยู่นู่นครับ บรรยากาศดีนะครับ นี่ก็เป็นห้วย บางทรายครับลงไปหาปลาได้ครับท่านนี้
อากาศดีเป็นพิเศษวันนี้เดี๋ยวจะเอาเฟืองฟางให้วัวก่อน
คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะขายของอยู่นะครับประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยนะครับ ถ้ากลับไป ต้องไปหยอดน้ำกรดก่อนนะครับ สวัสดีครับ